เจอปัญหามาเล่าให้ฟังนะครับผมวันนี้มาดูคันนี้กันหน่อยนะครับผมเป็น Vigo ปี 2012 นะครับผม VN Turbo นะครับลูกค้ามีอาการคือไฟ ABS โชว์นะครับผมนี่ฮะเรามาดูฮะแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาเช็คโค้ดนะครับว่าเป็นโค้ดอะไร หลังจากเช็คโค้ดแล้วครับจะเจอ C0205 นะครับผมเป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ความเร็วล้อฝั่งซ้ายนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราเช็คความเร็วทุกล้อเลยนะครับว่าล้อไหนขึ้นบ้างล้อไหนไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งจริงกันเลยนะครับว่าล้อไหนขึ้นล้อไหนไม่ขึ้นนะครับผมไปพี่ นี่นะครับผมจะมีล้อที่ขึ้นนะครับ ผมจะมี หน้าขวานะครับ หลังขวานะครับ แล้วก็หลังซ้ายนะครับผมส่วนล้อหน้าซ้ายนะครับผมไม่ยอมทำงานนะครับ ขึ้นเป็นศูนย์ตลอดนะครับ ขึ้นศูนย์แบบนี้นี่อาจจะเป็นได้หลายสาเหตุนะครับผมอาจจะเป็นสายไฟขาดนะฮะเนื่องจากหนูกัดสายไฟ หรือว่า ลูกค้าไปทำอะไรมาแล้วสาย ABS มันทับกันอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่เซ็นเซอร์สกปรกนะครับ อาจจะเป็นได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือเซ็นเซอร์เสีย แต่เซ็นเซอร์เสียนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากก็ จะเป็นที่สายไฟขาดมากกว่า เราทำการตรวจเช็คดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับที่เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับก็ทำการตรวจเช็คเซ็นเซอร์ก่อนนะครับผมเซ็นเซอร์ก็ไม่สกปรกนะครับส่วนเฟืองด้านในนะครับผมก็ไม่มีแตกนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คจุดอื่นกันนะครับ เจอปัญหาเรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะเจ้าตัวน้อยเล่นไว้เรียบร้อยนะครับผมสายขาด1เส้นนะครับผมแล้วก็อีก2เส้นกำลังจะขาดนะครับก็จะนี่นะครับเส้นนี้เป็นสาย ABS นะครับที่ขาดไปนะฮะแล้วก็ส่วนอีก1เส้นนะครับกำลังกัดแล้วนะฮะทองแดงเหลือประมาณ 3-4 เส้นก็ทำการต่อสายที่ขาดนะครับแล้วก็ที่หนูกัดไว้นะฮะทั้ง3เส้นใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติหรือเปล่าดูกันครับว่าใช้งานได้ปกติไหมครับพี่ป้อมหมดล้อพี่ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะผมว่าไฟ ABS จะหายหรือเปล่านะฮะก็ออกมาวิ่งลงพื้น4ล้อนะผมก็ใช้งานได้จริงนะครับขึ้นถึง4ล้อนะครับหน้าซ้ายหลังซ้ายนะครับ หน้าขวาหลังขวานะครับขึ้นทุกล้อนะครับผมเรามาดูไฟ ABS กันนะครับผมว่าจะหายหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะหายครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงาน ABS ไฟโชว์นะครับผม TOD สาขาแกลงครับขอบคุณครับ